นายสหการเพชรนรินทร์รักษาการอธิบดีกรมราชทัณฑ์ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวช่อง 3 นะครับบอกว่าเครื่องพันธนาการของนายเชาวลิตหรือเสี่ยแป้งมี 3 อย่างครับ 1 ก็คือกุญแจมือ 2 กุญแจข้อเท้า 3 ก็คือสายยูครับกุญแจมือเจ้าหน้าที่ใช้กุญแจมือล็อกที่มือข้างหนึ่งเอาไว้ล็อกไว้กับเตียงครับเท่ากับว่ามืออีกข้างของเสี่ยแป้งปล่อยฟรีไม่มีเครื่องพันธนาการ ส่วนกุญแจข้อเท้าเป็นกุญแจชนิดเดียวกับกุญแจมือครับแต่มีโซ่ตรงกลางโซ่นี่จะยาวหน่อยเพราะว่าต้องเดินใช่ไหมครับแต่ที่เท้านั้นมีสายยูคล้องข้อเท้าเข้ากับเตียง โดยคาดว่าผู้ต้องขังนั้นใช้กุญแจผีไขที่กุญแจมือก่อนพอไขได้แล้วไม่มีเครื่องพันธนาการก็เอาผ้าห่มมาคลุมมาบังไว้ครับแล้วก็เอากุญแจผีดอกเดียวกันนั้นไปไขที่ข้อเท้ากุญแจดอกเดียวกันนะครับไขได้ทั้งที่ข้อมือแล้วก็ข้อเท้า แล้วก็เอาเท้าลอดสายยูออกมาครับ
รักษาการอธิบดีกรมราชทัณฑ์ยอมรับว่านี่เป็นจุดอ่อนในการตรวนนักโทษ เวลาจะนำพานักโทษหรือว่าผู้ต้องขังออกมาข้างนอก ถ้าตรวนอาจจะเข้าข่ายละเมิดสิทธิมนุษยชน เพราะว่าสร้างความอับอาย จึงเปลี่ยนเป็นการพันธนาการด้วยวิธีการนี้ ซึ่งคุณผู้ชมคะจะแตกต่างไปจากกรณีของนายประสิทธิ์เจียวกกที่ใช้เครื่องพันธนาการความมั่นคงสูง เครื่องพันธนาการความมั่นคงสูงก็คือกุญแจ1ดอกจะใช้ได้กับเครื่องพันธนาการอันนั้นเท่านั้น เป็นกุญแจเฉพาะจะใช้ดอกอื่นไขไม่ได้ แต่กุญแจมือที่นำมาใช้กับนายชวลิตนี้เป็นกุญแจมือปกติ ผลิตออกมาเป็นล็อตมีทั้งหมด 200,000 ชิ้น ซึ่งสามารถใช้ลูกกุญแจเดียวกันไขออกได้ทั้ง 200,000 ชิ้นค่ะ
รักษาการอธิบดีกรมราชทัณฑ์ได้ตั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงนะครับว่าการหลบหนีของนายชวลิตมีเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์รู้เห็นหรือเกิดจากความบกพร่องของเจ้าหน้าที่หรือไม่โดยต้องสอบให้เสร็จภายใน 5 วันครับ แล้วก็มีคำสั่งย้ายเจ้าหน้าที่เรือนจำกลางนครศรีธรรมราช 4 คนเข้ามาสำรองราชการที่ส่วนกลางระหว่างการสอบสวนประกอบไปด้วย 1 ครับนายณรงค์หนูคงผู้บัญชาการเรือนจำกลางนครศรีธรรมราช 2. ผอ.ส่วนควบคุมผู้ต้องขังและเจ้าหน้าที่ควบคุมผู้ต้องขังทั้ง2คนที่อยู่เวรระหว่างที่นายชวลิตหลบหนีครับ
พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเตรียมลงพื้นที่วันพรุ่งนี้นะคะแต่เบื้องต้นได้สั่งการให้นายณรงค์จุ้ยเสยรองอธิบดีฝ่ายปฏิบัติการลงไปบัญชาการสถานการณ์ร่วมกับตำรวจและมอบหมายให้อธิบดี DSI ส่งทีมไปช่วยติดตามจับกุมผู้ต้องขังที่หลบหนีเพื่อตรวจสอบคู่ขนานกันให้ประชาชนคลายข้อสงสัยค่ะ ซึ่งนายณรงค์เปิดเผยว่าตำรวจตอนนี้รู้เส้นทางหลบหนีแล้วอยู่ระหว่างติดตามตัวแต่ว่ารายละเอียดนั้นขอยังไม่เปิดเผยค่ะ
แต่นี่มันเกิน 48 ชั่วโมงแล้วเนี่ย ในการเข้าจับกุมเนี่ย เราต้องใช้ตำรวจ เจ้าพนักงานสอบสวนตามกฎหมาย แต่เราก็ยังมีหน้าที่ในการจับกุมเราใช้อาวุธ เราเข้าในเคหสถานอะไรไม่ได้ต้องให้ตำรวจเข้า ครับในนี้เราก็อยู่แนวหลังร่วมกับตำรวจ support สกัดกั้นตามจุดต่างๆ